การรักษาความสะอาดในสถานการณ์ช่วงนี้นะคะ เป็นสิ่งสำคัญและจำเป็นเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะการทำความสะอาดมือ ถือเป็นสิ่งที่ไม่ควรละเลย การล้างมือด้วยสบู่หรือเจลล้างมือในแบบเดิมๆ อาจลดความสนใจ หรือทำให้เราละเลยการล้างมือค่ะ วันนี้บ่ายสองสิบเจ็ด มีไอเทมดีๆ อย่างสบู่หอม มานำเสนอค่ะ และชวนให้เพื่อนๆทุกคนได้ลองทำกันด้วยนะคะ โดยสบู่หอมที่มีรูปร่างสวยงาม มีกลิ่นหอมที่ดึงดูดใจ จะช่วยเพิ่มทัศนคติที่ดีต่อการล้างมือให้เราทุกคนได้ค่ะ วันนี้เราไปลองทำพร้อมกันเลยดีกว่าค่ะ สำหรับอุปกรณ์ที่ใช้ในการทำสบู่หอมนะคะ จะประกอบไปด้วย กลีเซอรีนก้อน แม่พิมพ์ หัวน้ำหอม และบีเกอร์สำหรับทนความร้อนค่ะ ส่วนนี้นะคะก็จะเป็นกลีเซอรีนก้อนที่เราได้เตรียมไว้แล้วค่ะ ต่อไปก็จะเป็นหัวน้ำหอมและแม่พิมพ์ โดยสองอย่างนี้ก็จะสามารถเลือกใช้ได้ตามความต้องการของแต่ละคนเลยนะคะ ซึ่งเราจะนำกลีเซอรีนก้อนที่เตรียมไว้ใส่ลงไปในบีเกอร์ และเราจะนำไปให้ความร้อนเพื่อให้กลีเซอรีนก้อนละลายเข้ากันค่ะ หลังจากให้ความร้อนจนกลีเซอรีนละลายเป็นของเหลวแล้วนะคะ เราก็จะนำหัวน้ำหอมใส่ลงไป ในขั้นตอนนี้ถ้าใครอยากจะได้สบู่ที่มีสีสันที่สวยงาม ก็สามารถใส่สีผสมอาหารลงไปได้ค่ะ โดยเมื่อใส่ลงไปแล้ว เราจะคนให้เข้ากัน โดยจะคนจนกว่ากลีเซอรีนจะเย็นลงพอประมาณ เพื่อไม่ให้กลีเซอรีนแข็งตัว และจับกันเป็นก้อนค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะนำกลีเซอรีนที่ผสมเข้ากับหัวน้ำหอมแล้ว มาเทลงในแม่พิมพ์ที่เตรียมเอาไว้ได้เลยค่ะ และเมื่อเทเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะพักทิ้งไว้ประมาณ สามถึงห้า นาที หลังจากนั้นเราก็จะนำเข้าตู้เย็น เพื่อความเร็วในการแข็งตัวของสบู่ และไม่ทำให้สบู่เกิดฟองอากาศด้วยค่ะ
Shukka 이 다가 온 샤크다 온 슈카 이 다가 온 샤크다 온 슈카 이 다가 온 샤크다 온 슈카 이 다가 온 샤크다 온 슈 카 이 다 가 온 샤 크 다 온 슈 카 이 다가 온 샤 크 다 온 슈카 이 다 가 온 샤 크다 온 슈 카 이 다가 온 샤 크 다 온 슈 카 이 다 가 온 샤 크 다.